อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กินอะไรคะเนี่ย
จะมะม่วง
ภาษาอังกฤษ
Mango.
Good. อืมอร่อยไหม
แล้วก็
อืม น่ารักค่ะ เคี้ยวน่ารักมากค่ะ โอ้หวานไหมคะ
อร่อยค่ะ
หวานไหมคะ
หวานค่ะ
อืมข้าวเหนียวมะม่วง กินเหมือนพี่มิลลิเหรอคะอืมทำไมคะเนี่ยหวานหวาน
หวาน
อืมที่สุด อร่อยที่สุดใช่ไหมคะ
อร่อยที่สุดค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวล่วงนะคะ คุณ <laughs> อ่ะอ้ามอ่ะเรียบร้อยค่ะ คุณอ้ามได้แล้วค่ะคุณไนตัสบ๊ายบายค่ะ จบการกินมะม่วงค่ะ
อร่อยค่ะ จบมะม่วงนะ
อร่อยมากนะ
อร่อยมากนะ
จริงๆนะ
จริงๆนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย